เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V แล้วนั่นเอง วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ Serv Test Beta นะครับผมสำหรับตัวนักสืบเองเนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นสำหรับเกม Identity V เขาจะสามารถเข้าไปอยู่ภายในเกมได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูฮะเขาจะไปอยู่ในมุมมองแบบไหน ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูมุมมองภายในเกมกันเลยดีกว่าครับผม และเมื่อเราเข้าไปอยู่กันในเกมแล้วนะฮะ เราจะได้เล่นตัวละครที่เราต้องการหรือว่าที่เราเลือกมา ซึ่งตอนนี้ผมเลือกมาเป็น Lucky Guy ฮะ ผมเล่นอยู่กับบอทผมขออนุญาตปิด AI สักครู่หนึ่งสำหรับตัวละครของเราสามารถทำทุกๆอย่างได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการพังกำแพงฮะ พับแผงไม้กระโดดข้ามแผงไม้กระโดดข้ามหน้าต่าง ทุกอย่างเรายังคงสามารถทำได้ตามปกติ คราวนี้หลายคนเริ่มสงสัยแล้วฮะว่าตัวนักสืบที่ผมบอกว่าจะมาอยู่ในเกมเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนั่นคือว่าเมื่อใดก็ตามที่เราถูกส่งกลับคฤหาสน์หรือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเราตายไปแล้วเนี่ยเราจะต้องกลายมาเป็นวิญญาณภายในเกมนะครับผมซึ่งจะเป็นวิญญาณของตัวนักสืบนั่นเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยถูกส่งกลับคฤหาสน์เลยแล้วกันครับ สำหรับการส่งกลับคฤหาสน์เนี่ยมีได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการแห้งตายเลือดหมดตัวฮะหรือว่าการนั่งเก้าอี้จรวดแล้วก็ถูกส่งกลับคฤหาสน์นะครับผมเราจะกลายเป็นวิญญาณของตัวนักสืบแทนนะฮะซึ่งวิญญาณของตัวนักสืบก็จะมาปรากฏณจุดที่เรากลับคฤหาสน์นั่นเองสำหรับวิญญาณของนักสืบสามารถทำทุกๆอย่างคล้ายๆกับตอนที่เรามีชีวิตอยู่ต่างกันตรงเพียงแค่ว่าไม่สามารถที่จะพับแผงไม้ได้ไม่สามารถที่จะโดนโจมตีหรือว่าโดน damage ได้ฮะแต่เรายังคงสามารถกระโดดข้ามหน้าต่างได้นะครับผมแล้วก็กระโดดข้ามแผงไม้ได้ฮะแล้วมาพูดถึงกันหน่อยฮะว่าการปรับเปลี่ยนการเพิ่มส่วนนี้เข้ามาเนี่ยจะมีฝั่งไหนที่ได้เปรียบและเสียเปรียบในส่วนใดกันบ้าง อย่างแรกผมบอกไว้เลยว่า Hunter คุณเสียเปรียบแน่นอน 100% และส่วนทางด้านของ Survivor ก็จะได้เปรียบแน่นอน 100% เช่นเดียวกันทำไมผมถึงพูดแบบนี้ผมอวยทางด้านของ Hunter หรือว่า Survivor ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่า ผมบอกไว้เลยว่าไม่จริงครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าเราถูกส่งกลับคฤหาสน์แล้ววิญญาณของเราสามารถมองเห็นร่างของ Hunter แบบนี้ได้ จะเป็นการส่งข้อความบอกกับเพื่อนร่วมทีมที่มากันแบบปาร์ตี้ ไม่ว่าคุณจะมา 2 คน 3 คนหรือ 4 คน ถ้าเกิดคุณถูกส่งกลับคฤหาสน์แล้ว คุณจะบอกเพื่อนได้เลยว่าเฮ้ย Hunter อยู่บริเวณตรงนี้ และให้เพื่อนร่วมทีมของเราไปบริเวณอื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นการที่ยังปรับแก้ไม่เรียบร้อยนะฮะเพราะจากที่ผมทดสอบมานะครับผมจะมีเกมเกมหนึ่งฮะที่ผมทดสอบกับน้องรันช่อง Lady Solan เนี่ยก็คือผมกำลังจะแห้งตายฮะผมเป็น Lucky Guy ตัวนี้ฮะแล้วเมื่อเลือดของผมหมดไปแล้วนะครับผมและผมกลายเป็นวิญญาณ ผมจะไม่เห็นร่างของตัว Hunter ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าอ้าวถ้าเกิดไม่เห็นร่างของ Hunter แล้วอย่างนี้จะบอกได้ไงว่า Survivor ได้เปรียบ ผมยังคงพูดได้อย่างเต็มปากว่าผู้รอดชีวิตหรือว่า Survivor เนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่ ในกรณีที่คุณไปแบบปาร์ตี้2คน 3 คนนะฮะไปแบบไม่เต็มตี้ หากสมมติว่าคุณถูกส่งกลับคฤหาสน์หรือเพื่อนร่วมทีมคุณถูกส่งกลับคฤหาสน์ทางด้านของคนที่เป็นวิญญาณของตัวนักสืบเนี่ยสามารถไปดู movement ดูท่าทางของเพื่อนร่วมทีมของเราได้ที่ไม่ได้มาปาร์ตี้เดียวกันนะฮะว่าเขาทำการถอดรหัสอยู่บริเวณไหน หรือท่าทีของเขามีการถูกไล่ล่าโดย hunter หรือเปล่า อันนี้ก็คือจะเป็นการสื่อสารซึ่งกันและกันได้สำหรับคนที่ไปปาร์ตี้แบบไม่ได้เต็มทีม 4 คนนั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะที่ถูกส่งกลับคฤหาสน์แล้วเพื่อนๆมีความสามารถด้วยตรงมุมขวาล่าง จะมีรูปรองเท้าอยู่ เมื่อใดก็ตามที่เรากดที่บริเวณรูปรองเท้านะฮะจะทำให้ตัววิญญาณของเราหรือว่านักสืบเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ซึ่งมันเร็วมากๆฮะทำให้ทางด้านของตัวคนที่เป็นวิญญาณเนี่ยสามารถดูจุดต่างๆ ในแผนที่ใน map เนี่ยแล้วก็บอกเพื่อนร่วมทีม ซึ่งกันและกันได้นั่นเอง ยังดีนะฮะที่ทีมงานเนี่ยเขาไม่ใส่ข้อความให้วิญญาณสื่อสารกับคนได้ฮะถ้าเกิดให้วิญญาณสื่อสารกับผู้รอดชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ทางด้านของ Survivor ชนะไปเถอะครับผม และสิ่งนี้ที่มีการอัปเดตเข้ามาฮะฝั่งที่ชอบเล่น Survivor เป็นหลักชอบหรือเปล่าฮะบอกเรามาหน่อยสู่ทางด้านของ Hunter แล้วฮะคุณคิดยังไงกับสิ่งนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับผมสุดท้ายแล้วฮะเราต้องมารอลุ้นแล้วครับผมว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อทางด้านของ Survivor ถูกส่งกลับคฤหาสน์แล้วกลายเป็นวิญญาณนักสืบแล้วเนี่ยเขายังคงที่จะสามารถมองเห็นร่างของตัวผู้ไล่ล่า หรือว่า Hunter ได้หรือเปล่า หรือจะมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นหรือไม่ฮะที่ทำให้เห็นทางด้านของร่างของ Hunter และไม่เห็นร่างของ Hunter เราก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วครับผมสำหรับ patch อัปเดตต่อไปฮะว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมวันนี้ก่อนจากลากันไปฮะอย่าลืมนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยฮะแต่ว่าขอเป็นคอมเมนต์เชิงสุภาพนิดนึงแล้วกันนะครับผมอย่าด่ากันไปและอย่าด่ากันมานั่นเองนะครับผมก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mobydick Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ